โดยมีส่วนร่วมของทางโรงเรียน บ้านหนองมน โรงเรียนบ้านเตย โรงเรียนจินตนา ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับมีผู้ร่วม ทั้งหมด จำนวน หกร้อย คน ครับโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากองค์การบริหารส่วนตำบลนาเตย สามหมื่นห้า
เรียนท่าน ประธานคณะ กรรมการจัดงานในครั้งนี้ทุกท่านนะคะ ท่านรองนายแพทย์ รองนายแพทย์สาธารณสุขอำเภอนาทมพร้อมคณะสาธารณสุขอำเภอนาทม ท่านสฤษดิ์โมธรรม สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ท่าน นายแพทย์คุณหมอจากบึงโขงหลงนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะยังไม่ทราบชื่อนะคะท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลดอนเตยพร้อมคณะนะคะท่านนายกติดภารกิจยังเดินทางมาไม่ถึงนะคะต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะคะท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะท่านสื่อมวลชนที่รักและเคารพทุกท่านนะคะสื่อมวลชนท่านนายกสมาคม สื่อมวลชนจังหวัดนครพนมนะคะก็ไปกันทุกที่เช่นเดียวกันนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอนาทมน้องๆหนูๆนักเรียนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะที่รักและเคารพทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวสุภพานีโพสุนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะคะเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนะคะดีใจที่ได้รับเกียรติจากคณะจัดงานในครั้งนี้ที่ให้เกียรติดิฉันมาร่วมงานกิจกรรมดีๆของสสสกิจกรรมดีๆของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอนาทมในครั้งนี้ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ทำมายาวนานนะคะทุกๆครั้งดิฉันเองมีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมนี้และเป็นกิจกรรมที่ น่าภาคภูมิใจกิจกรรมหนึ่งของชาวอำเภอนาทมนะคะ ทำไมถึงกล่าวแบบนี้นะคะดิฉันเองดูแลทั้งสิบสองอำเภอเก้าสิบเก้าตำบล หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หมู่บ้านนะคะอำเภอนาทมนะคะเป็นอำเภอที่โดดเด่นและก็จัดงานแล้วก็ใส่ใจ ในเรื่องของการงดเหล้านะคะไม่เพียงแค่การเข้าพรรษาเท่านั้นโดยเฉพาะทั้งสามตำบลนะคะไม่ว่าจะเป็นหนองซนดอนเตยนาทมนะคะ ชื่นชมจากหัวใจนะคะและก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า เก้าสิบเก้า ตำบล สาม ตำบลนี้ทำได้ดีที่สุดในจังหวัดนครพนมปรบมือ ดังให้กับตัวเองนะคะ ประกาศให้กับสื่อมวลชนได้ทราบเลยว่านะคะอำเภอนาทมมีความเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งแต่อำเภออื่นๆก็กำลังพยายามทำอยู่นะคะแต่เท่าที่ดิฉันไปแล้วก็ได้ดูเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะคะไม่เคยละเลยส่วนตัวประกาศชัดเลยนะคะไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์เลยแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นส่งเสริม